ตอนนี้ใหญ่นี่วาดเด้อ คำใหญ่คุย บ่ต้องบอกหยังหลาย ยายห่าง โมม เอา <laughs> เอา สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
มาเยี่ยมอ้ายชายเพิ่นครับ มงคลฟาร์มนะครับ ตอนนี้อยู่อำเภอขุขันธ์ครับ เพิ่นได้เนื้อไว้เบิ่งครับ พี่ นี่ สดๆ เลย เนื้อสดๆ นี่เบิ่งครับ ได้เนื้อซอยจุ๊ครับ บัดนี้เฮ็ดคลิป มาเด้อครับเด้อ ทำกันแซ่บๆ เอ้า บ่ต้องบอกหลาย ยายห่างไง ลุย จวดๆ แล้ว
บ่ต้องว่าโดนดอก
มีบั้ง 4 คูณ 4 ด้วย นี่
แซ่บบ่
บ่คักเลย เดี๋ยวเลย มันนิ่มดีเนาะ คักเลย เออ คักขนาดเลย
เอาผักเส้นมาใส่นี่
กินมาเลย ข้างๆ สดเลย ขมติ้วเลยแบบ
ตับหวานครับ ตับหวาน หวานนะครับพี่น้อง
ใส่บัง โอ้ นี่ลูกเต๋า ลูกเต๋านี่เบิด ต่วยต่วย บ่ต้องเอาหลาย มุม ครับ ครับ มื้อนี้เครื่องยังข้าวสากเขมร ข้าวสากลาวผ่านไปแล้ว ยังปูนตาบ่
แซนโดนตา
แซนโดนตา
มื้ออื่นซักสวยมื้ออื่น
มา มาครับ แซ่บ ของแซ่บนี่ผมมัก ถ้ากินบ่แซ่บก็มีแต่คนป่วยคนโซ่
มา ตับหวาน ตับหวานครับ แซ่บหลาย หวาน
ใส่เอาเนื้อไปถ่า มุม
ผักเกษตร
เก็บข้างๆ ผัก แบบบ่ตั้งตัว จวดอย่างเดียวครับ บ่ต้องบอกหยังหลาย มุมอย่างเดียว ทีมงานลูกยังเล็กเมียยังสาว
สดๆ เลยครับมื้อนี้ งานบุญ งานบุญมื้อนี้ ครับหลาย
ลำแต่เนื้อเลย บ่ต้องเข้ายาก คันแทนา หักดู
นี่ครับคันไทนา ใหญ่อีหลีคันไทนา อู้ กว่าสิขุดเข้าพี่น้องเอ้ย ใหญ่อีหลี
ของแท้ อันนี้มัน ลอกจักหน่อยบ่
ฮะ
ลอกจักหน่อยบ่ ที่เหลือเนาะ ใส่เบิ่ง จากมุมหนึ่งเนาะ
ใส่ตัวนี้ที่แซ่บ
เครื่องมีจุดแสดงแทน อู้ นี่ละ เสียเครื่องหนึ่ง
นี่ครับพี่น้อง คลุกคลุก
กำลังเห็นขี้พี่อะ
แซ่บแท้ๆ พี่น้องเอ้ย
ไม่ได้คมจิ๋วอะ
หวานเจี๊ยบเลยพี่น้องเอ้ย
เกิดบลูเตา
สดเลย
สดคักไง
ได้คู่
ยามแลง ยามแลง เบิ่งเจ้าบุญว่าเยอะมากเบิดเนาะ เพิ่นนั่งแนมหน้าอยู่ ไม่รู้เลย ครับ เดี๋ยว
โอ้ คันแทยังอยู่ครับ คันแท
บ่ต้องบ่รอห่าง มุม คักคัก ผักเตรียมมาท่าน ผักเสกข้างหัวแล้ว ลาวลงมาใส่แล้วครับ ง่ายใส่มันครับ คู่กัน
มาเด้อครับ ยินดีต้อนรับเสมอครับ มงคลฟาร์มครับ อยู่ไฮ่อยู่นาครับ มีของกินตลอดครับ ยินดีต้อนรับครับ
แจ๋ว กล้วย
แซ่บหลายครับ
ซัวเป็นสันเลย คันแทนา ซอยเป็นคันแทนาเบิ่ง เอานี่ละ เอานี่เนี่ย ตอนนี้ใหญ่นี่วาดเด้อ คำใหญ่คุย บ่ต้องบอกหยังหลาย ยายห่าง โมม
เอาข้าวเหนียวบ่ เอาข้าวเหนียวบ่
มีบ่
สิไปซื้อกูกัน
บรรยากาศดีครับ ยามแลง โอ้ น่ะ ข้างหลังฟ้าม่วง
ถ้าไปบุญนี่ อู้ เพิ่นข้าวเหนียวฮ้อนๆ ขมๆ เลยพี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย
คัก แล้วบักลูกเต๋าก่อน บัก 4 คูณ 4 เอา
ลงจากนาที
ลุย คัก ฝากนี่ด้วยครับ ช่องเพจนำครับ เฟซบุ๊กครับ โก๋หน่องครับ เพจโก๋หน่องวัวซิ่งไทยแลนด์ครับผม ฝากกดติดตามด้วยครับ คนติดตามอะไรหรอกครับ 3,000 กว่า ก๋วยจั๊บ 4 คูณ 4 ลูกเต๋า
ขนาดให้บุญซีจีมันจะไม่ได้ดู เดี๋ยวพูดอย่า
เต๋าคำยังไง ลูกเต๋า เต๋า ลูกเต๋า นี่ บอส บนลูกเต๋านี่ ลูกหยังบ่นี่ เอ้า นี่ลูกเต๋ามันว่ะ
ถ่ายรูปคู่เลย ถ่ายขนาดใส่มือเอง
บ่ต้องเว้าหลาย ยายห่างบ่แล้วก็โมม สดอีหลี
นี่หัดแอลกอฮอล์นะครับ รถอันนี้เนาะ เก็บแต่โทรศัพท์อย่างเงี้ยเนาะ
ฮะ ครับ
กูเบ็ด กูเบ็ดกันเนาะ
นะครับ ลุงโยเสือแล้ว
ตอนใหญ่ๆ เลยครับวันนี้ ขาดอย่างเดียวพี่น้อง ขาดข้าวเหนียว
หนึ่งไว้
แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย ล้านวิวพี่น้อง
พริกเผ็ดพอดี ฮะ เอานี่คำนี้ เพื่อพี่เพื่อน้อง บ่ต้องหวังหลายมุม
แซ่บหลาย
ครับ ครับ
แซ่บบ่ แซ่บก็จวด
อยู่
สิถ่ายหยังพี่น้องเอ้ย สาดนี่จวดอย่างเดียว คันแทนาแล้วพี่น้องเอ้ย คันแท ถ้าผู้สาวก็เพิ่นว่าว่ายน้ำใส่น้องแน่ แซ่บ
บ่แซ่บก็มีแต่คนป่วยคนซั่ว
แซ่บหลายพี่น้อง
กินข้าวบ่แซ่บ ของแซ่บนี่ผู้มักมา กินไปกินมาส่งยิ้มแล้ว อีกสองคำยังไง อื้อหือ ตัวนี้คือจังคักเนาะ
จัง
เดี๋ยวเตะโอ้โหเลยอยู่นี่ มันตัดขมติ้ว นี่บ้าง สดๆ เลย เอ้ย
เอาตอนใหญ่นั่นแหละ
แปะๆ เลย บ่สะใจ สดเลยบัดนี้ เอา
เอาสองตอนเลย
เอาสามเลยได้ไหม เออ ใหญ่ครับนี่ ลุงป่าปะเนี่ย เออ เอา ได้อยู่แล้วนะ มา บ่ต้องบอกหลายใหญ่ห่าง ลูกยังเล็กเมียยังสาวมา บอกแล้วก็มอง เติมข้าม เฮ้ย ใหญ่เยอะ
แซ่บอีหลี แซ่บอีหลี บ่เอิ้นบ่ได้นะพี่น้องเด้อ เขาบ่ให้เอิ้น กินอย่างเดียว เอิ้นก็บ่ได้
สวย จ้า สั่งได้เลยอ่ะ คำบงๆ โชคดีไหมล่ะ
เนี่ยเฮ้ย โอ้ เรียนเยอะ เอาก่อน
ไป ไอ้กราบลาไหมครับ อิ่มเดี๋ยวเนี่ย
อิ่มแล้ว
ขอบคุณหลายๆ เพิ่นครับ มงคลฟาร์มนะครับเด้อ อุดม ไอ้ขุขันธ์ครับผม บ้านจะกุงครับ ขอบคุณอ้ายชายหลาย เพิ่นเอาเนื้อไว้หาครับ มาซอยจุ๊กัน มายามหากันโดนๆ มาเทื่อนึง เดี๋ยวบ่แม่นโดน กำลังได้มานั่งกินอยู่นี่
กำลังมานั่งกินอยู่ เอาเลยล่ะ
เออ ขอคลิปนี้ล้านวิว 2 ล้านเด้อครับเด้อ ซอยเชียร์เป็นกำลังใจให้ครีเอเตอร์มือใหม่นะครับผมเด้อ สองคนนะครับผม
ครับ ฝากด้วยนะครับ มงคลวัวสวยศรีสะเกษ
เอาละครับ เดี๋ยวลำลาพาจากพี่น้องได้บ่นี่ มาเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับครับผม
สวัสดีครับ